รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทปตทจำกัดมหาชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม บริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
เห็นบ้านนอกมันดีทุกเรื่องเลยสิ่งแวดล้อมดีสังคมดีเอออาทรกันได้สบายสบายไม่ได้เร่งรีบถึงแม้ว่าไม่รวยก็ไม่ได้เร่งรีบเนาะในชีวิตผมไม่ค่อยสนใจวัตถุอะไรมากหรอกบ้านก็ไม่อยากได้บ้านหลังใหญ่ๆรถยนต์ก็ขับไม่เป็นก็ไม่อยากได้อยู่แล้วผมชอบชีวิตแบบนั้นอยู่แล้วเป็นคนไม่ค่อยสนใจเงินแล้วก็ชอบทำงานหนักๆเพราะฉะนั้นมาอยู่แล้วก็โอเค เป็นชื่อของเมียเม็ดเนี่ยฝรั่งทอกอับเนี่ย เราลองนิดนึง แต่ก่อนผมไม่ถนัดเลย นึ่งข้าวเหนียว ทำกับข้าว
นึ่งข้าวเหนียวทำกับข้าว
ล้างถ้วย ซักผ้าอะไรกวาดบ้านพวกนี้แหละ
คือเรียกว่างานบ้านเนี่ยทำเองหมดเลย
เดี๋ยวนี้ก็ต้องทำเป็นพ่อบ้านด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมจะพาคุณไปนึ่งข้าวเหนียวเพราะหิวข้าวแล้ว อันนี้เป็นห้องครัวเล็กๆขอโทษเด้อ
อ๋อครับ
อาจจะไม่ทันสมัยเท่าไหร่ โอเคประมาณยี่สิบนาทีก็เรียบร้อยแล้ว
นี่เรา ใส่น้ำไว้ประมาณเท่าไหร่
ใช่ผมจะเอาคันหนึ่ง
อ่า
คือ ถ้าใส่เยอะมันเปลืองแก๊สเฉยๆผมอาศัย
ใช่ เพราะเราจะเอาไอน้ำมัน
ไอ้น้ำเฉยๆเออแต่ถ้าใส่น้อยก็ไม่เด้อ
ได้เวลาแล้วครับพี่มาร์ติน
เดี๋ยว
ใกล้ยัง
ได้แล้วได้แล้วสุกแล้วโอเคพิษ
อ่าสุกแล้ว
ง่ายเด้อขั้นตอนนี้ง่ายที่สุด พวกนี้ ปั๊บปัง ออกจะได้ปังปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้ง
คล่องมากเลยอ่ะ
โอเคเลยปั๊บอันนี้มันก็จะมัดอีกปังยัดเข้าไปปุ๊บ
มาจะไป จะไปดูฝรั่งสีข้าวหน่อยทีนี้
ผมอยู่แบบอื่นไม่ได้แล้วนะผมผมมาอยู่แบบนี้นานแล้วผมไปไหนไม่ได้เลยขนาดอยู่ประเทศไทยยี่สิบสี่ปีผมกลับบ้านแค่สี่ครั้งเดียวครั้งล่าสุดสิบเอ็ดปีเต็มๆไม่ได้ไปเลยนะ คือผมอยู่ไม่ได้หรอกเพราะผมชินกับสังคมบ้านนอกแบบนี้มันสุดยอด
สวัสดีครับพบกับรายการแทนคุณแผ่นดิน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสถึงพลังแห่งการคิดดีทำดีอาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการถ่ายทอดเพาะพันธุ์การทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่หมู่บ้านมหัศจรรย์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นกับเกษตรกรฝรั่งหัวใจไทยครับ
ไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิตตั้งแต่เป็นเด็กน้อยรู้สิ่งเดียว คือไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนพ่อเหมือนแม่เขาก็ดีดีมากๆเลยแต่ว่ามันไม่ใช่ ตัวของเราเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีทางเลือกในชีวิตที่ ไม่ต้องไปเข้าในระบบเข้าในบริษัทเข้าในราชการแล้วก็เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่อนบ้านเดี๋ยวก็ผ่อนรถเดี๋ยวก็มีลูกเดี๋ยวก็ก็ไม่คิดอะไรแบบนั้นเนี่ยไปทางอื่นก็น่าจะเป็นพอเป็นคนง่ายๆ เป็นคนติดดินพอสมควรนะนะ แม้สมัยนู้นอยู่อังกฤษก็ ถึงแม้ว่าเกิดในครอบครัวดีๆแล้วก็เรียนในที่ดีๆก็ไม่เคยได้คลุกคลีกับไอ้พวกนักศึกษาเนี่ยก็ไปไปทำงานตลอดอยู่กับชาวบ้านชอบชีวิตง่ายๆ ฝรั่งบางคนก็มาก็สร้างบ้านหลังใหญ่แล้วก็สร้างรั้วสูงๆแล้วก็นั่งแต่ข้างใน ไม่คลุกคลีกับชาวบ้านแต่ผมก็ ชอบชีวิตแบบนี้แหละทำงานก็ทำงานร่วมกันเวลาช่วยกันก็ต้องไปช่วยกันนะและในทำนองเดียวกันเมื่อเราผมลำบากชาวบ้านก็มาช่วยผมเนี่ย
ได้พูดคุยกับพี่มาร์ตินผมถามว่าพี่มาร์ตินครับไอ้ที่อังกฤษที่เขาเรียกว่าเป็นเมืองผู้ดีเนี่ย มันเป็นยังไงเหรอครับ เขาบอกว่าที่บ้านเกิดของเขาเนี่ย อาจจะบังคับใช้กฎหมายหรือบังคับกันด้วยระเบียบวินัยคนมันถึงดูดีมีระเบียบมีวินัยเคารพสิทธิ์ตัวเองเคารพสิทธิ์ผู้อื่น แต่ถ้ามองกลับกันเวลาที่มาเขามาอยู่บ้านเราบ้านเราเขาบอกว่าโดยเฉพาะที่แถบชนบทในถิ่นอีสานเนี่ย แทบจะไม่ต้องบังคับใช้กฎหมายอะไรซะด้วยซ้ำไปแล้วเขาก็ชี้ให้เห็นว่าแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าคนในสังคมชนบทในถิ่นอีสานอยู่กันด้วยความเอื้ออาทรมีน้ำใจไมตรี รักสงบแล้วก็ห่วงใยกันดูแลกันมีอะไรก็แบ่งปันกัน ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน แทบที่จะไม่บังคับใช้กฎหมายเลยเพราะมันแต่ละคนเขาไม่ได้ไปทำอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นการรบกวนสิทธิ์ตัวเองหรือรบกวนสิทธิ์ผู้อื่น แล้วดูแล้วกันว่าอันไหนมันเป็นผู้ดีมากกว่ากันพี่พี่มาร์ตินเขาพูดอย่างนั้นนะครับด้วยความรู้สึกของเขา ผมก็คิดว่าที่นี่มีความเป็นผู้ดีนะ เออที่นู่นอาจจะบังคับเอาแต่ที่เนี่ย ไม่ต้องบังคับก็ได้เพราะว่าโดยสังคม ภาพของสังคมชนบทของไทยเราในถิ่นอีสานเนี่ยมันเป็นสังคมที่สงบสุขมีน้ำใจมีความสุขเรียบๆง่ายๆแบ่งปันกันเอื้ออาทรกัน พี่มาร์ตินเนี่ยตั้งแต่เกิดมาก็ไม่ได้เป็นเกษตรกรโดยกำเนิดอะเนาะ
ไม่ได้เป็นครับ
เป็นชนชั้นกลางอยู่ที่อังกฤษ
ครับ
แต่มาอยู่ที่ประเทศไทยนี่ เป็นเกษตรกรเต็มขั้นเลย
ก็อาจจะไม่ถึงขั้นเต็มขั้นก็ได้เด้แต่ว่าชอบอยู่แล้วก็ดีใจที่มีโอกาสที่จะทำได้นะเพราะว่า มันอาชีพอิสระเนาะอยากได้เยอะก็ทำเยอะอยากได้น้อยก็ทำน้อยมันก็โอเคอยู่
ครับ
มันก็เหนื่อยแต่โดยนิสัยผมชอบทำงานหนักอยู่แล้วเนี่ยอยู่อังกฤษเป็นกรรมกรนี่จริงๆเรียนสูงอยู่เนาะไม่ต้องเป็นกรรมกรก็ได้แต่ผมชอบ ชอบทำงานหนักสบายๆแล้วก็
ได้ออกกำลังกาย
นี่นะแข็งแรงอยู่ก็เหนื่อยนะแต่ว่าไม่ได้ทำทั้งวันเนาะเดี๋ยวก็พักพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่เนาะมันก็โอเคเลย ชอบอยู่
แล้วนอกจากจะเป็นเกษตรกรแล้วเนี่ย พี่มาร์ตินยังเป็นวิทยากรด้วย
เออเออทุกวันนี้อาชีพหลักจริงๆก็กลายเป็นวิทยากรมากกว่าเกษตรอีก
ไปบรรยายเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็หลายเรื่องอยู่ก็แล้วแต่ประเด็นของเขาแต่ว่าพื้นฐานก็คือเรื่องของชีวิตผมเรื่องของ ความคิด ตอนที่เรียนสูงแต่ชอบมาอยู่บ้านนอกอีสานทำไมมาอยู่เมืองนอกทำไมไม่เป็นเจ้าเป็นนายอะไรประมาณนี้แหละทำไมเราชอบอยู่ประเทศไทยทำไมเราชอบ อยู่บ้านนอกชอบอยู่แบบง่ายๆก็จะเป็นเรื่องอันนั้นมากกว่าบางครั้งก็ช่วงหนึ่งก็ทำเกษตรเยอะก็ก็จะเป็นวิทยากรเรื่องเกษตรด้วยแต่ก่อนก็ทำเกษตรอินทรีย์เกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสานทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เลย แต่ส่วนมากที่รับ รับเชิญเป็นวิทยากรมันจะเป็นเรื่องของชีวิตเรื่องความคิด
แนวความคิดในการใช้ชีวิต
เออครับกับเปรียบเทียบ ชีวิตอยู่นี่กับชีวิตที่อังกฤษมันต่างกันเท่าไหร่มันมันแบบไหนมันเหมือนกันแบบไหน ทำไมฝรั่งก็ชอบอยู่ประเทศไทยทำไมไม่ชอบอยู่อังกฤษอะไรประมาณนี้เลยแล้วก็แค่พยายามเล่าประสบการณ์ชีวิตนิดนึง
จากหนุ่มผู้ดีอังกฤษ สู่การเป็นเกษตรกรหัวใจไทยเต็มรูปแบบ เขายอมละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างจากบ้านเกิด เพื่อเดินตามหาความฝันและความสุขที่แท้จริงของชีวิต และในท้ายที่สุด เขาก็ได้พบความฝัน และความสุขที่แท้จริงของเขาก็คือการได้ใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรอยู่ที่ประเทศไทย พี่มาร์ตินอรุณสวัสดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ทำอะไรแต่เช้าเลยครับเนี่ย
กวาดใบไม้ให้บ้านมันสะอาดนิดนึงเพราะช่วงนี้หน้าหนาวใบไม้ก็เยอะ
ภารกิจตอนเช้าในแต่ละวันเนี่ยพี่มาร์ตินทำอะไรบ้างเนี่ย
ปกติก็ล้างถ้วย นึ่งข้าว กวาดในบ้านแล้วก็กวาดข้างนอกแต่บางครั้งก็ไม่ใช่ทุกวันเนี่ยแต่ว่า สองสามวันครั้งหนึ่งก็พยายามทำบ้านให้มันสะอาดนิดนึง หลังจากนั้นพระอาทิตย์ขึ้นก็จะลงไปหน้าไปดูอ้อย ถ้าไม่มีภารกิจเรื่องวิทยากรเรื่องการแสดงก็จะดูแลอ้อยไปเรื่อยๆแต่ว่าบางวันก็จะมีกิจกรรม พิเศษเช่นวันนี้ก็ต้องไป ฉีดฮอร์โมนใส่อ้อยเพราะว่าอ้อยก็เกิดแล้วก็อ้อยต้นเล็กๆแล้วก็ต้องฉีดปุ๋ยให้มัน ให้มันงามให้มันเขียวนิดนึงเสริมอาหารให้มันเพราะดินแถวนี้มันไม่ค่อยดีดอกมันต้องเอาใจใส่นิดนึงจึงจะได้ผลผลิตนะ
นาก็ทำอยู่ใช่ไหมครับแต่ปี
นาก็ไม่ได้ทำปีนี้นะครับไม่ไม่ไม่ได้ทำเพราะว่าสองสาเหตุหนึ่งแห้งแล้งมากๆสอง
แต่ปีนี้ไม่ได้ทำ
เอ่อลูกชายใหญ่กับทิศทหาร
อ๋อก็เลยขาดแรงไปหนึ่งแรง
เออเออเออคือคือคือมันคือมันไม่จำเป็นเพราะว่ากินข้าวผมกับบักคำน้อยก็กินข้าวนิดเดียวแต่ละวันนะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราทำนามันก็เหลือเยอะ
อ๋อ
ผมคิดว่าปีนี้ก็โอเคดอกสองปีนี้แหละผมจะไม่ทำนาหรอกผมจะรอให้ลูกชายย้ายกลับมาหลังจากนั้นก็อาจจะทำนานิดเดียวพอพอได้กินในครอบครัว
รอลูกชายคนโตที่ไปติดทหารให้เขาปลดมาก่อนค่อยมาช่วยทำนา
สองปีนะเออครับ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 
นี่เป็นวิถีชีวิตของ คนอีสานหรือคนท้องถิ่นในหลายท้องที่บ้านเราเลยครับเมื่อเขาตอนนี้ลูกชายคนโตซึ่งเป็นหัวแรงสำคัญร่างกายแข็งแรงเนี่ยไปรับใช้ชาติอยู่ครับเดี๋ยวรอลูกกลับมาก็พี่มาตินกับลูกก็จะทำนาต่อแต่ปีนี้งดไปก่อน
ครับครับครับ ครับ
พี่มาตินครับปีนี้พี่มาตินปลูกอ้อยกี่ไร่ครับเนี่ย
ครับ ทั้งหมดที่ที่อ้อยเดิมๆก็มีอยู่ประมาณเกือบสิบไร่แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ปลูกอีกสองไร่อาทิตย์หน้าจะปลูกอีกหนึ่งไร่ อยู่โน่นเนี่ยน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเลยอีกสองอาทิตย์เนี่ยถ้าต้อง
เป็น เป็นสิบสามไร่แล้วแผนที่วางไว้ปีนี้
คือคิดคิดว่าน่าน่าจะได้แค่นั้นนะครับเพราะว่ามัน
ทำคนเดียวปีนี้เพราะลูกชายไปติดทหาร
ก็ เออครับครับทั้งคนเดียวครับแต่ว่าหน้าที่ของผมก็คือดูแลคนเดียวแต่มันไม่เยอะนะไม่ไม่เยอะนะ เพราะว่าเรารอให้ให้เขาตัดอ้อยก่อนเด้อเพราะว่าอ้อยอ้อยที่ทำมาแล้วเนี่ยเขาจะมาตัดเด้อแล้วจริงๆมันจะเป็นเดือน
อ๋อ
มีนาเมษาจึงจึงจะทำอะไรได้นะแต่ว่า
อ้อยนี่ปลูกได้ทั้งปีเลยไหม
ไม่ครับมันเป็นช่วงของมันเด้ปกติมัน เขาเรียกว่าอ้อยเดือนตุลาก็คือฝนฝนกำลังจะหมด ก็ปลูกอ้อยเด้แต่พอดีผมปลูกอยู่ในนาเด้เพราะ
ปลายฝนต้นหนาวนี่ตุลา
เออเออเออนั่นนะปลายฝนต้นหนาวเพราะว่าถ้าฝนถ้าสมมติว่าเราปลูกแล้วแล้วฝนตกหนักเด้อ้อยมันจะคืนยาก
ปลูกอ้อย
หนึ่งมันจะหนาวเพราะว่าน้ำเยอะสองหน้าดินมันจะแข็งมันจะแทงโนคืนมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมดินไว้ดีๆแล้วก็รอให้ฝนเกือบจะหมด ฝนหนักๆหมดแล้วนะเดือนตุลากับปกติก็โอเคนะทุกอย่างมันมันค่อนข้างจะ หวาดเสียวนิดนึงในช่วงปลูกเดียถ้าความชื้นไม่พอเนี่ยอ้อยก็คืนไม่ได้นะ
อ๋อมันเหมือนพื้นฐานการตั้งต้นของเขาเลย
นั่นแหละคือเออเราก็ต้องรอให้ฝนเกือบจะหมด แล้วก็เตรียมดินไว้ดีๆแล้วก็ช่วงที่เราคิดว่าฝนจะเกือบจะหมดแล้วเราก็ลองอ้อยเลยนะแต่ว่าปีนี้ที่ปลูกไปแล้วสองไร่ก็ถือว่าผ่านเลยได้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็มาดูว่ามันจะติดโรคติดเชื้ออะไรไหม
ครับครับเราก็ต้องเช็คดูมันมีแน่นอนอยู่แล้วมีจุดหนึ่งที่ติดโรคแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ดินมันค่อนข้างจะแข็งเนี่ยคืนยากอยู่แต่น่าจะคืนได้ครับน่าจะคืนได้ครับแต่แต่ว่าที่เห็นชัดเจนแล้วผ่านไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วถือว่าพอใจแล้วระดับหนึ่ง
โอเคพอใจ
หน้าที่ก็คือดูแลไปแล้วก็ให้มันงามๆ เอาเก้าห้าขวดหนึ่งครับโอเคเด้อขอบคุณอะไรเด้อ
คืออะไรครับนี่
อันนี้อันนี้เป็นปุ๋ยแคปซูลเป็นปุ๋ยที่เราผสมกับน้ำเดี๋ยวเราก็ไปซื้อเอาแล้วก็เราจะผสมกับน้ำแล้วก็เวลาเราเอาน้ำใส่เครื่องฉีดปุ๋ยเราจะผสมอันนี้ขวดอันนี้มันจะได้ฉีดสีทั้งเดี๋ยวเราก็แค่ผสมน้ำก่อนแล้วก็ให้มันเข้ากันดีๆแล้วก็แกะ สีส่วน แล้วก็ทั้งหนึ่งก็ใส่ส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็แค่เปิดออกอย่างนี้ แล้วก็เทใส่อย่างนี้เลย แต่มันโอเคอยู่ฉีดอ้อยอ้อยก็เขียวอยู่
ใส่น้ำผสมเต็มนี่เลย
เออเต็มนี้เลยนั่นน่ะเต็มนี้เลยเดี๋ยวเราไปเอาน้ำใส่ ไปสักก้อนไปเอาน้ำใส่ก้อน
นี่
โอเคแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเตรียม แต่ว่าปัจจัยสำคัญก็คือน้ำ เราต้องลงไปหน้าก่อนไปไปไปสูบน้ำบาดาลผมมีผมเจาะน้ำบาดาลอยู่หน้าครับเดี๋ยวเราจะ
ลึกไหม
หกสิบสี่เมตร
ฮะ
หกสิบสี่เมตรจึงจะเจอน้ำ นั่นนะเกิดพื้นที่แถวนี้มันแห้งแล้งมากๆครับ
ขอนแก่น หกสิบสี่เมตร
เนี่ยมันก็ยากอยู่แต่ว่าใช้ได้อยู่ แต่น้ำมันไม่พอที่ที่จะไปทำนาได้แต่ว่าสูบใส่อ้อยก็ได้แล้วก็เอาไปถ้าสมมติว่าปลูกผักแล้วทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่
วันนี้จะไปแบบเป็นเครื่องพ่นหรือว่าโยกหลังครับเนี่ย
เป็น เป็นเป็นเครื่องพ่นที่มันใช้ใช้น้ำมันดึงเอาสตาร์ทเลยแล้วก็ไปแต่มันเหนื่อยผมต้องมันต้องเดินเร็วเด้เพราะมันจะพ่นออกเร็วมากนะถ้าเราเดินช้านะ
อ๋อดึงสายเครื่องเลย เดินดึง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 เลย
เดี๋ยวจะเดี๋ยว ทำด้วยกันก็ได้
โอเค
โอเคนะโอเคอันดับแรกเราต้องไปเอาน้ำก่อนเด้
ไป
ต้องอาศัยเพื่อนบ้านเนี่ยนะรถอีเทคเพื่อนบ้านเด้
น้ำ รถคันนี้ของเพื่อนบ้าน
ครับเพราะว่าผมมีรถอีเทคเด้นี่นะ
อันนั้นของพี่มาร์ติน
ไม่แต่ผมไม่มีอันนี้
แต่ตัวพ่วงนี่ของเพื่อนบ้าน
ผมไม่มีไม่มีไม่มีรถพ่วง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยเพื่อนบ้านก็ไป ไปไปช่วยแต่ว่าก็ไม่ยากหรอก เดี๋ยวไปเอาเครื่องพ่นพ่นปุ๋ยก่อน
นี่เครื่องพ่น
อันนี้เครื่องพ่นน้ำมันโอเคเดี๋ยวเราเอาขึ้นรถก่อน ขึ้นรถเลยครับ
แต่วันนี้ที่เราฉีดนี่มันมันไม่ใช่ยานะมันเป็นฮอร์โมน
โอ้ยไม่ใช่ยาดอกนั่น
เป็นฮอร์โมนใช่ไหมครับ
เป็นฮอร์โมน
โอเค
ไม่มีอันตราย มีแต่เหนื่อย
มีแต่เหนื่อย
อย่างเดียว มีแต่เหนื่อยอย่างเดียวโอเค เราต้องปิดก่อนอาจจะมีแล้วเดี๋ยวต้องปิดอยู่นี่ก่อน
โอเค
เรียบร้อยแล้ว โอเคนะขึ้นรถเลย โอ้โห เกือบจะขาผมจะไป
น้ำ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  วันนี้เราไปฉีดฮอร์โมนอ้อยกัน
สนับสนุนโดย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทปตทจำกัดมหาชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
เดี๋ยว
ตอนนี้เราจะไปเอาน้ำใส่ถังนี่
เออไปไปไปที่หน้าผมเนี่ย
เอาไปที่นาพี่มาร์ติน
พอ เออพอผมมีน้ำบาดาลอยู่ผมก็จะไปสูบน้ำใส่อันนี้ก่อนประมาณนี้ละไม่ต้องเต็มดอก เออหลังจากนั้นเราก็จะขี่รถไปนู้นไปฉีดอ้อยอยู่นู้นนั่นนะ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยโอเค ไปแล้วแล้วก็ทับอันนี้ไว้
ล่อที่
ล่ออย่างเดียวล่อให้น้ำมันเต็มอย่างเดียว รวมแล้วนะนะ นั่งดีๆนะ
โอเค
Let's go นั่งดีๆนะ ต้องระวังน้ำนิดนึงมันจะเปียก
ได้ไปช่วยพี่มาร์ตินเขาเลือกต้นอ้อย พี่มาร์ตินก็ก็สอนวิธีเลือกต้นอ้อยว่าดูตาดูอะไรไปฟันแบบไหนฟันตรงกลางระหว่างป้องระหว่างตานะ เลือก ต้นนี้ใช้ได้ใช้ไม่ได้สีขาวๆนี่เสียเวลา ไปขุดดินไป ตะกุยดินขึ้นมาเนี่ยต้องระวังเพราะว่าเราปลูกนี่มันเหลื่อมกันอยู่ไอ้ต้นที่ใช้ได้ก็ใช้ไม่ได้ต้องระวังต้นที่ใช้ได้อย่าไป รบกวนเดี๋ยวมันเสียหายก็ต้องระมัดระวังต้องละเอียดอ่อน เออเขาสอนถึงรายละเอียดแล้วก็ฟันยาวขนาดไหนวางยังไงกบดินยังไง พี่มาร์ตินเนี่ยเรียกได้ว่า เป็นฝรั่งที่เป็นเกษตรกรไทยที่มีความรู้จริงๆเรียนรู้ในศาสตร์ที่เป็นเกษตรกร และก็ใช้ความรู้เนี่ยถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้กับคนอื่นได้ด้วยครับ
ถ้าเราดูแลดีๆเนี่ย ตาเดียวมัน สิบโน่สิบห้าโน่สิบห้าต้นยี่สิบต้นตาเดียว
ตาเดียวนี่ขึ้นมาเป็นสิบยี่สิบต้นเลย
ได้ได้ได้ถ้าถ้าสมมติว่าดินมีความชื้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยดีๆ
เมื่อกี้พี่มาร์ตินบอกว่า อ้อยมันจะขึ้นส่วนส่วนโคนครับส่วนปลายไม่ค่อยขึ้นเวลาวางเรียงเนี่ยต้องเรียงสลับกันอันนี้เป็นส่วนที่โคนครับเนี่ย นี่โคน
ให้มันให้มันคือมันไม่ใช่ว่าสลับก็ได้แต่ว่าให้มันอยู่นั่นนะ
นี่ปลาย แล้วนี่ก็ต้องเป็น
โคนมันนั่นนะคือที่ที่มันมันมันโคนปลายโคนปลายแล้วไปเรื่อยๆนั่นสินะ
โคน นี่ต้องเป็นปลาย นี่โคน ปลาย อันนี้ก็ต้องเป็นโคน
ไป นั่นแหละให้มันให้มันเออเออประมาณนี้แหละ
นี่ ให้เสริมกัน
แกต้องการบริหารเวลาครับ การทำเกษตรแบบผสมผสานเนี่ย ปลูกหลายอย่างในพื้นที่ให้เขาเกื้อกูลแต่ว่าต้องดูแลต้องมีเวลาอยู่กับเขามีความสุขก็มีความสุขดีครับทำเกษตรผสมผสานแต่ว่า ด้วยความที่ต้องบริหารจัดการเวลาในการดูแลลูกในการบริหารจัดการเวลาเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นอย่างเช่นการเป็นวิทยากร จึงต้องมาทำเป็นเกษตรในเชิงเดี่ยวคือการ ปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวเพราะว่าใน ในการปลูกพืชเหล่านี้มันไม่ต้องไปใช้เวลาในการดูแลอะไรมากเพราะว่ามันมีเวลาที่ช่วงต้องรอเขาเติบโตและรอเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยสามารถที่จะนำเวลาอย่างนี้ไปดูแลลูกแล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้อีกครับ
มีข้าราชการท่านหนึ่งเป็นคุณหมออยู่โรงพยาบาลอุบลรัตน์เขาจ้างผมมาแปลเอกสารจากไทยเป็นอังกฤษ และมันเป็นเกี่ยวกับโครงการพัฒนาชุมชนแบบยั่งยืนโดยอาศัยพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงการอยู่แบบพอเพียงและทำเกษตรพอเพียงบังเอิญจะมีหมู่บ้านหนึ่งที่ติดกับหมู่บ้านของเมียผมเป็นหมู่บ้านน้ำร้องของคุณหมอ มันจะมีฝรั่งไปดูงานเยอะ ผู้ใหญ่บ้านพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็เชิญผมมาช่วยพันลามเฉยๆแล้วก็ ไปเรื่อยๆไปช่วยเขาอธิบายแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความคิด แล้วก็เริ่มเข้าใจว่าเออถ้าเรามีที่ดินเราจะมีทางเลือกเยอะนะก็ก็มีงานทำกับผลิตอาหารได้แหละถ้าเราเก่งก็ผลิตรายได้ก็พอสมควรได้ พอดีกับช่วงนั้น ประมาณสิบห้าปีที่แล้วก็เก็บเงินได้สามหมื่น แล้วก็มาซื้อที่เล็กๆอยู่นี่แหละแล้วก็เริ่มทำการเกษตรแต่ทำทำไม่เก่งเนี่ยทำแบบพอเพียง จนวันในที่สุดก็ได้ยึดอาชีพเป็นวิทยากรบวกกับทำการเกษตร
ในวันนั้น เมื่อปลูกได้สักระยะหนึ่งก็ต้องไปไปฉีดฮอร์โมนที่ไปฉีดนี่ไม่ได้ไปฉีดสารเคมีนะครับเป็นเป็นฮอร์โมนธรรมชาติ ก็เออผมมีหน้าที่เป็นเป็นคนตักน้ำใส่ส่วนผสม เพราะว่าพี่มาร์ตินเขาไม่ได้ให้ไปแบกช่วยครับเพราะมันทีมันต้องใช้ทักษะพอสมควรในการเดินทรงตัวในในร่องในคูและน้ำที่กระเพื่อมอยู่ด้านหลังและแบกเครื่องยนต์ไปด้วยเนี่ย พี่มาร์ตินเลยแบ่งหน้าที่ให้ผมเป็นคนตักน้ำผสมและพี่มาร์ตินก็ไปฉีดฮอร์โมนดูเขาทำโอ้โหคล่องแคล่วคล่องว่องไวมากครับ ฉีดได้ทีหนึ่งสี่แปลงแล้วก็จะเดินล่องกลางแล้วก็จะฉีดทุกอย่างต้อง แข่งกับเวลาเพราะว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่โอ้แบบเป็นคนที่ active มากครับมุ่งมั่นทุ่มเทดึงดังขึงขังมาก และมีความสุขกับการทำงานครับสัมผัสได้เลย แดดออกเหงื่อเปียกโชกทำเพลงฉีดลันลาลันลาของเขาไปเรื่อยครับ
ถ้าเราพอใจกับชีวิตแบบนี้มันก็มันก็มีความสุขง่ายอยู่เพราะว่าพื้นฐานชีวิตมันโอเคแล้วนะ มีบ้านมีงานมีกินมีสิ่งแวดล้อมดีสังคมดีเพื่อนบ้านก็เยอะคุยกันง่ายไงเนาะ
ที่นี่เมืองไทยที่ชนบทแถบถิ่นอีสานเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ย
พื้นฐานชีวิตนี่ถือว่าดีเลยเพียงพอที่จะมีความสุขได้เลย
น่าน่าจะได้อยู่ แต่ว่าบางครั้งผมอาจจะได้เปรียบเพื่อนผมมาจากทางอื่น ผมจะเห็นข้อดีของบ้านบ้านเรามากกว่าคนที่เกิดอยู่นี่แหละเขาอาจจะคิดว่าเขาอาจจะเชื่อ
เขาเห็นอยู่ทุกวันเขาเลยไม่เห็นมันมองข้าม
เออเขาเขาเห็นตลอดเลยเขาอาจจะคิดว่ามันเออนั่นแหละเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ คนที่มาจากข้างนอกก็จะเห็นง่ายกว่า
อ๋อ
ตั้งแต่วันแรกที่ผมมามันก็ว่าก็ดีว่ะ
มันเป็นมุมมองที่เออ
เนี่ย
โอเค
เนี่ย
คนอีสานชนบทอาจจะเกิดกับนี่อยู่กับนี่แล้วอาจจะมองข้ามไปว่าความสุขมันเข้าถึงได้ง่ายนะ
เออพื้นฐานชีวิตมันก็โอเคแล้วคิดว่าเนี่ยน่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ
ความประทับใจที่ได้จากพี่มาร์ตินก็คือแนวคิดในการดำเนินชีวิต ใช้ชีวิตอยู่บนความเรียบง่ายแสวงหาความสุขง่ายๆในทุกๆกิจกรรมของชีวิต กิจกรรมในวิถีชีวิตของชาวชนบท เป็นกิจกรรมที่นำมาซึ่งความสุขในการใช้ชีวิต คือสิ่งที่พี่มาร์ตินค้นหาค้นพบ วิถีชีวิตที่มีความสุขในชนบทในถิ่นอีสานของไทยและเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตที่ชอบที่ใช่และมีความสุขอยู่ที่นี่ครับ
ก็จะเป็นคนอีสานไปมากกว่า เพราะว่าเขาอยู่นานแล้วเขาก็รู้อะไรหมดเลย พูดอะไรเขาก็รู้ <laughs> แล้วก็กินได้หมด พากินข้าวกับอะไรเขาก็กิน แล้วก็นี่แหละช่วยชาวบ้านทำทุกอย่าง แบบเป็นบุญเป็นงานเป็นอะไรทำไปหมดเลย
แค่ร่างกายเขาเป็นฝรั่ง แต่จิตใจเขาเป็นคนไทย เป็นคนรักชาติ รักแผ่นดินไทย ในใจเราคิดนะ เราอยากให้คนไทยรักเหมือน มาร์ตินอะรักประเทศไทยเราเยอะๆอย่างเงี้ย
สิ่งหนึ่งที่คิดว่าออกมาแน่นอนจากชีวิตของผมคือผมผมรักประเทศไทยจริงๆนะผมชอบชีวิตแบบนี้มันไม่ได้เป็นการจัดฉากนั่นนะ ผมก็ชอบแบบนี้ผมก็เป็นคนแบบนี้และถ้าสมมติว่า มันทำให้คนไทยบางคน เริ่มตระหนักเรื่องคุณค่าของแผ่นดินเริ่มเห็นคุณค่าของความเป็นไทยเริ่มภูมิใจในตัวเองเริ่มรักตัวเองก็เออก็โอเคนะ ก็ก็เรียกเป็นฝรั่งหัวใจไทยก็ได้ในระดับหนึ่งก็ได้ครับมันก็ผมก็โอเคกับเรื่องนี้ละโอเคอยู่
ไม่ว่าจะเป็นคนประเทศไหนประกอบอาชีพอะไร ทุกๆอาชีพ และทุกๆคนล้วนมีคุณค่าในแต่ละหน้าที่ และสิ่งที่การันตีความสำเร็จให้กับเราได้มากกว่าตัวเงินก็คือความสุขที่เราได้รับกลับมาในสิ่งที่เรากระทำ ติดตามชมเรื่องราวของคนที่ทำดีเพื่อสังคมได้ใหม่ในรายการแทนคุณแผ่นดินสำหรับวันนี้สวัสดีครับ